สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ กลับมาอีกแล้วกับไอเทม Favorite นะคะ กับการรีวิวไอเทมที่เมย์ใช้และชอบนะคะ ตลอดเดือนที่ผ่านมาเลยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่พิเศษมากๆ เพราะว่าเป็นเดือนเกิดของเมย์ด้วย มีใครเกิดเดือนมีนาคมแบบเมย์บ้างเอ่ยซึ่งจริงๆเดือนมีนาคมหาคนเกิดร่วมกันยากมากเลยนะสมัยเด็กมีเพื่อนอยู่ประมาณคนสองคนเท่านั้นเองนะคะ ที่จะเกิดเดือนมีนาคมเนาะซึ่งเดือนนี้นะคะเมย์ก็เจอไอเทมใหม่ๆไอเทมที่น่าสนใจเนี่ยมากมายหลายตัวนะเราได้รวบรวมมาแล้วนะคะ อยู่ในกระเป๋า ที่แบบโอ้จริงจังไปไหนทำไมต้องใส่กระเป๋าอะไรขนาดนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างเริ่มด้วยตัวแรกนะคะนี้เป็นไอเทมที่แบบใช้แบบถี่มากใช้บ่อยมากใช้อยู่นั่นแหละใช้ไม่หยุดยิ่งใช้ยิ่งติดนะคะก็คือนี่เลย Urban Decay นะคะ All Nighter Makeup Setting Spray นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยมันเป็นไอเทมที่ฮอตฮิตแล้วก็ดังมากๆอยู่แล้วเมย์ก็มีมานานแล้วอันนี้คือ packaging เก่าของเขานะซึ่งวางไว้ตรงข้างหน้าใช้อยู่ครั้งสองครั้งแต่ว่าแบบไม่ได้หยิบมาใช้บ่อยๆในช่วงแรกนะคะไปมัวแต่ใช้สเปรย์น้ำแร่อะไรก็ไม่รู้จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะเสียซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเมย์ก็เลยหยิบมาใช้ปรากฏว่าสิ่งที่รู้สึกได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะก็คือว่ามันช่วยในเรื่องของการทำให้ makeup เนี่ย melt กลืนไปกับผิวเป็นเนื้อเดียวไปกับผิวได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ makeup ติดทนมากขึ้นนะคะสองสิ่งนี้คือสิ่งหลักๆที่เจ้าตัวนี้มันทำได้ซึ่งเมย์ใช้แล้วแฮปปี้มากเมย์รู้สึกว่าแต่งหน้าทุกลุคอะไรก็ตามถ้าสมมุติว่าเราเซตแป้งอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วเราพ่นตัวนี้อีกสักรอบแบบมันเป็นเหมือนการซีลผิวเคลือบผิวไว้ไม่ให้แบบ makeup มันหลุดง่ายหรือเลือนง่ายนะคะส่วนตัวใช้แล้วแฮปปี้มากแล้วสดชื่นมากเวลาฉีดนี่ฉีดแบบฉีดรัวๆเลยนะอันนี้จะเป็นไซส์ที่ไว้ที่บ้านนะคะส่วนอันนี้จะเป็นไซส์แบบพกพาของเมย์นะคะสองอันนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่านะตอนนี้เขา repackaging ใหม่นะคะก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะซึ่ง packaging ก็จะมีความเท่มากขึ้นนะคะเราก็แฮปปี้และเราก็ใช้เราชอบนะคะเป็นตัวที่แบบกรีดร้องมากแนะนำมากๆสำหรับใครที่อยากให้ makeup ติดทนแล้วกลืนไปกับผิวนะตัวนี้ช่วยได้ดีมากจริงๆต่อมานะคะเป็นในส่วนของสกินแคร์นะคะอันนี้เป็นไอเทมที่เมย์ใช้พกพาเดินทางไปกับหลายๆทริปที่ผ่านมาของเมย์นะคะก่อนหน้านี้เมย์ไปเกาหลีญี่ปุ่นใช่ปะแล้วก็ล่าสุดนี้ไปเชียงรายก็ใช้ด้วยนะคะก็คือนี่เลย Laneige นะคะตัวนี้เป็น Perfect Renew Emulsion นั่นเองนะคะสิ่งที่เมย์ชอบของมันก็คือว่ามันเป็น Emulsion ที่เนื้อหยุ่นแล้วก็เข้มข้นและทาง่ายในเวลาเดียวกันนะคะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย หยุ่นๆน่ะอย่างเงี้ย แล้วเนื้อมันชุ่มมากคือมันเป็นปกติ Emulsion ที่เราเข้าใจมันจะแบบเป็นตัวแรกที่ลงเพื่อเติมให้เหมือนกับว่า เตรียมผิวให้รับความชุ่มชื้นใช่ไหมแต่ตัวนี้เมย์รู้สึกว่าเวลาเมย์ไปใช้อ่ะมันสามารถเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ตั้งแต่ตัวนี้เลยกลิ่นหอมมากแล้วเนื้อมันก็จะยุ่นๆนะคะเวลาลูบไปกับผิวมันก็จะรู้สึกนุ่มแล้วก็ลื่นไปกับผิวพอเวลามันซึมเข้าไปมันก็จะรู้สึกว่า fresh แล้วก็สดชื่นมากนะคะตัวนี้เป็นตัวที่ใช้แล้วติดมากไปทุกทริปกับเมย์เลยแล้วก็ไซส์ตัวนี้มันไม่ใช่ไซส์จริงๆของเขานะอันนี้แค่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะแต่ว่าสามารถใช้ได้นานมากนะคะตัวนี้แฮปปี้ใช้แล้วชอบมากรู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นในในตัวเดียวไม่ต้องพกพาเยอะนะ ต่อมานะคะอันนี้เป็นในส่วนของการบำรุงแล้วก็เป็น makeup เป็นสีสันด้วยเหมือนกันนะคะก็คือนี่เลย Kiehl's นะคะ Butter Stick Lip Treatment นะคะก็สำหรับตัวของ Kiehl's เนี่ยเราจะรู้จักในส่วนของสกินแคร์เขาอยู่แล้วแต่ล่าสุดเขาออกมาเป็นลิปบาล์มมีสีด้วยสีที่เมย์ชอบก็คือสี Simply Rose ตัวนี้เลยนะคะซึ่งเป็นสีที่แบบใช้ง่ายมากนะคะทาแล้วเหมือนได้ริมฝีปากที่เป็นแบบริมฝีปากที่แท้จริงแต่ว่าสีมันดูสดใสดูแบบสุขภาพดีมากขึ้นนะหลักๆสิ่งสำคัญก็คือว่ามันช่วยเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นด้วยนะคะกันแดดด้วยตัวนี้เมย์จะใช้พกไว้ในกระเป๋าส่วนตัวตลอดเวลานะคะเวลาเราลงลิปสติกอะไรก็ตาม liquid lipstick หรือเราปากแห้งอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอยากได้ความชุ่มชื้นเพิ่มเมย์ก็จะใช้ตัวนี้นะคะในการลงทับไปเลยเขาบอกว่ามันมีเป็น coconut oil กับ lemon butter นะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะคะที่เมย์ใช้แล้วชอบมากๆต่อมาเป็นส่วนของ makeup นะคะตัวแรกที่จะพูดถึงคือคิ้วนะคะนี่เลยอาชิตานะคะตัวนี้เป็น Perfect Brow นะคะสี Ash Brown นะคะก็สำหรับตัวอาชิตาตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเจลเขียนคิ้วของน้องอาชินะคะที่เรารู้จักกันอยู่แล้วยูทูบเบอร์ชื่อดังของเรานั่นเองนะคะสิ่งที่เมย์ชอบเนี่ยอย่างแรกเลยคือใน packaging ในหนึ่งกล่องเขาเนี่ยมีทั้งแปรงมาให้ด้วยมีทั้งเจลเขียนคิ้วแล้วมีถาดมาให้ด้วยนี่คือสิ่งที่เมย์ชอบมันดูแบบกระจุ่มกระจิ๋มเล็กๆน้อยๆแต่มันใช้ได้จริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ส่วนตัวเมย์จะชอบใช้บีบลงหลังฝาตรงเนี้ยแบบนิดนึงอย่างเงี้ยแล้วก็ปาดทำตัวหลังฝาอย่างเงี้ยเป็นจานสีไปเลยนะสีที่เมย์ชอบคือสี Ash Brown นะคะซึ่งจะเป็นสีอมเทาเป็นน้ำตาลอมเทาซึ่งหาได้ยากในเจลเขียนคิ้วหลายๆแบรนด์ที่แบบว่าจะทำเป็นโทนเทาๆแบบนี้นะคะเนื้อเจลเนี่ยลื่นมากเขียนง่ายมากคือวาดลงไปแล้วแบบ smooth ลื่นนะคะแล้วพอเวลามันเซ็ตตัวมันไม่ได้แห้งหรือเหนียวหรือหนึบมันจะมันจะเซ็ตตัวเป็นแบบฝุ่นๆสามารถเกลี่ยต่อได้นะคะเป็นเนื้อที่แบบดีมากลื่น smooth มากแล้วก็วาดง่ายเขียนง่ายมากๆนะคะไม่เลอะแปรงแบบ ไม่เหนียวติดแปรงอะ่ะคือใช้แล้วชอบมากตัวแปรงก็ใช้ดีมากนะคะที่สำคัญคือติดทนด้วยกันน้ำกันเหงื่อนะคะไม่ไหลไม่เลือนไม่เลื่อนไม่หลุดอะไรเลยนะคะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือไม่แห้งไวเกินไปนะคะอย่างไอ้พวกเจลเขียนคิ้วหลอดๆแบบนี้ปัญหาอีกอย่างนึงที่เจอบ่อยก็คือว่าแห้งคาหลอดใช้ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตั้งแต่ได้มาเนี่ยยังใช้ได้เรื่อยๆแล้วก็ยังไม่แห้งตัวอยู่ในนี้นะดีมากเจิดมากนะคะชอบต่อมาไปในส่วนของ eyeshadow นะคะบอกเลยว่าตกหลุมรักหลายสิ่งหลายอย่างมากเรียกได้ว่าใช้กันอุตลุดมากเลยนะคะ Super Mom นะคะ Intense Temptation Eyeshadow นี่เป็น palette eyeshadow ของ Supermom ที่เมย์กรี๊ดมากแล้วรักมากที่สุดหนึ่งอันเลยนะคะ สีที่เมย์ชอบคือเบอร์ศูนย์สี่นะ ด้านในเนี่ยมันก็จะมี eyeshadow ทั้งหมดหกสีนะคะ ซึ่งแต่ละสีสามารถใช้ได้จริงแล้วก็ create look ได้ค่อนข้างง่ายนะคะ มีทั้งโทนทอง โทนน้ำตาลแชมเปญ โทนน้ำตาลเข้มๆ หรือว่า matte eyeshadow matte สีดำกับสีเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนื้อ pigment eyeshadow ดีมากนะคะ pigment ชัด glitter ชัด matte ก็ชัดก็ทนนะ ส่วนตัวเลยใช้แล้วชอบมาก เป็นการผสมสีเป็นการ match หกโทนสีที่เมย์ว่ามันใช้ได้จริงและใช้ได้สวย และดูแพงมากนะคะ แต่งออกมาแล้วดูแพงมากนะคะ นี่นะคะ Quick Swatch นิดนึงให้ดูสี เป็นเป็นสีที่ใช้ได้จริงแล้วมัน create ได้หลายลุคทั้งลุคแบบ everyday look หรือว่าจะแต่งไปปาร์ตี้อะไรก็ได้นะ ต่อมานะคะอีกหนึ่ง eyeshadow ที่แบบใช้แล้วสวยมากและชอบมากนะคะ ก็คือนี่เลย Sleek นะคะ ตัวนี้เป็น Eyelust Eyeshadow Palette นะคะ เป็นรุ่น The Rockstar Collection นะคะ Diamond in the Root ศูนย์สี่เก้า นะคะสำหรับ palette เนี้ยมันจะเป็นโทนสี rose gold นะคะ สีที่เมย์ชอบด้านในและเป็น favorite ในคลิปนี้ก็คือสีนี้เลย นี่นะคะ มันเป็นสี rose gold ที่สวยมากทุกคน นี่ เห็นปะ คือมันเป็นสี rose gold ที่แบบอมชมพู และดูแบบ metallic ดูทอง ดูแพงมากนะคะ วันนี้เมย์ก็ใช้ลงบนเปลือกตาด้วยนะคะ เป็นสีที่แบบ ที่ใช้ยังไงก็รอดอะในความรู้สึกเมย์นะคะ แล้วมันออกมาค่อนข้างสวยกำลังดี ตัวอื่นๆเนี่ยเมย์เฉยๆนะสำหรับเมย์หาได้ใน palette อื่น แต่ว่าไอ้เจ้าสีเนี้ยเป็นสีที่เมย์ใช้แล้วชอบมากนะคะ เลยเป็นตัวที่หยิบออกมาใช้บ่อยในเดือนนี้ เอาไปแต่งผสมกับ Kat Von D Eyeshadow Palette นะคะ สีเนี้ยเวลาใช้แต่งตาทีหลายๆคนถามถึงนะ อันนี้เลยนะคะ Sleek สี rose gold สวยมาก จองแซมโมนะคะ ตัวนี้เป็น Refining Eyeshadow Doubles นะคะ ก็สำหรับแบรนด์ของจองแซมโมเนี่ยคือ Makeup Artist ที่เกาหลีนะคะ เขาค่อนข้างดัง แล้วก็เป็นกูรูเรื่อง makeup เลยนะคะ สีที่เมย์ได้มาคือสี Saddle Brow นะคะ ต้องบอกเลยว่าเมย์เป็นคนที่เลิกใช้ Duo Eyeshadow ไปนานแล้วเหมือนกันนะ เพราะว่าหนึ่งคือเมย์ว่า Compact มันเล็กเกินไป คือเราเป็นคนที่ชอบแต่งตาแบบหลายๆสีผสมกันใช่ป่ะ พอเวลามันมาแค่สีสองสีบางทีเมย์จะลืมใช้แล้วก็ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่แบบสีสวยมากจริงๆ อยากให้ดูนี่ มันดีมากจริงๆ ทุกคนบอกเลย ข้างในเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย eyeshadow สองสีนะคะ ก็คือสี light champagne แบบนี้คือสีแชมเปญสีเนื้อเนื้อมุกมุกแบบนี้ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ถามว่ามันพิเศษแตกต่างจาก eyeshadow อย่างอื่นยังไง คือจะบอกว่ามัน reflect แสงสวยมากทุกคน เดี๋ยวจะ swatch ให้ดู คือตอนที่ไปซื้อที่เกาหลีอ่ะ ยืนส่องไฟแบบไม่หยุดเลยอ่ะ เมย์รู้สึกว่ามันสะท้อนแสงสวยมาก แล้วมันเหมือนแบบ holographic อ่ะ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นอย่างที่เมย์เห็นหรือเปล่า คือมันเป็นโทนสีน้ำตาล โทนสีเบจที่เราใช้กันบ่อยๆเนี่ยแหละ แต่ว่าเวลามันสะท้อนแสง มันสะท้อนแสงสวยมา กในนี้อาจจะเห็นเป็นสีนะคะ แต่ว่าไม่เห็นเป็นแบบ reflect shimmer แต่จะบอกเลยว่ามันอยู่บนตาแล้วมันสวยมาก มันสวยมาก อยากจะทาให้ดู คือมัน reflect ละเอียด แล้วก็แบบดูแบบดู bright นะคะ คือทาสีเดียวหรือทาแค่สองสีเนี้ยอยู่เลยบอกเลยและเนื้อดีมาก ผิดกับ eyeshadow เกาหลีปกติที่เน้นความเป็น glitter เลย อันนี้คือ shimmer ละเอียดแต่วิ้งสวยมากมากจริงๆ ต่อมาก็ยังเป็น eyeshadow อยู่นะคะ ไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะคะ ก็คือนี่เลย The Saharan Palette นะคะ by Juvia's Place นะคะ ก็สำหรับ palette นี้ได้มาตั้งแต่ช่วงเดือนที่แล้ว แต่ว่าไม่มีไม่มีโอกาสได้แต่งสักทีเป็นเรื่องเป็นราว มันเป็นแบรนด์ที่ดังมากในบรรดายูทูบเบอร์เมืองนอกนะคะ ที่เขาแบบใช้กันค่อนข้างบ่อย แล้วก็มันออกมาหลาย season แล้ว แต่อันนี้เป็น palette เดียวที่เมย์รู้สึกว่าเมย์น่าจะได้ใช้ได้จริงนะคะ ก็ข้างในมันจะมี eyeshadow ทั้งหมด สิบสอง สีแบบนี้นะคะ มาในธีมของความเป็นอียิปต์อะไรอย่างนี้นะคะ packaging ค่ะจริงๆ ไม่ค่อยโดนใจเมย์เท่าไหร่แต่ว่าเนื้อ eyeshadow ของเขาสวยมากนะคะ pigment แน่น matte คือ matte แล้วก็ใช้แล้วติดทนดีมากนะคะ ให้สีค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ใช้ได้จริงนะคะ palette เนี้ยมันจะมีทั้งเฉดที่แบบแปลกๆ อย่างเช่นสีทอง สีแดงอมส้ม หรือสีส้มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่มันก็มีโทนที่เป็นแบบโทนธรรมชาติที่เราสามารถใช้ได้จริงด้วยนะคะ อย่างสีที่เมย์ชอบใช้ก็จะเป็นสีพวกเนี้ยเนี่ยตึ๊บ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 นะคะ เหล่านี้ก็จะเป็นสีที่เมย์ใช้บ่อย Quick Swatch หน่อยละกัน อยากจะเห็นว่า pigment มันแน่นมากจริงๆแบบ มันแน่นมากนะคะ และเนื้อมันค่อนข้างที่จะ smooth ทีเดียวนะคะ เนื้อ matte ก็ทำได้ค่อนข้างดีแล้วไม่มีฝุ่นผงนะคะสำหรับอันนี้เดี๋ยวเมย์จะมา create look ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อดใจรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ว่าจะมาบอกว่ามันเป็น eye eye palette ที่แบบดีมากๆ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ อยู่ระดับพันพันนิดๆเองอะอาจจะหาซื้อยากหน่อยนะคะ ต้องต้องหา pre-order เอา แต่ว่ามันเป็น eyeshadow palette ที่ใช้แล้วแบบโอเคมากแล้วชอบมากนะคะ สีสวย มาถึงส่วนของลิปนะคะ ต้องบอกเลยว่ามา win อันเดียวอันเดียวโดดๆเลยที่แบบเจอเดือนนี้แล้วชอบนะคะ ก็คือนี่เลย Estro นะคะ ตัวนี้เป็น Lip Fix นะคะ สีที่เมย์ชอบก็คือสี Keen นะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สีนี้นี่เองนะคะ ได้มาในกระเป๋าของ Eve and Boy นะ คือมันเป็นลิปจิ้มจุ่มที่ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่ามันใช้แล้วไม่แห้งเลย ไม่รู้สึกแห้ง คือตอนแรกอะรู้สึกว่าน่าจะแห้งแน่นอน เมย์ก็แอบเอียนๆกับ Liquid Lipstick ไปประมาณนึงอยู่เหมือนกันนะ แต่พอกลับมาใช้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็น Liquid Lipstick ที่ไม่แห้ง ไม่ทำให้ปากแข็งไม่รู้สึกหนา ไม่รู้สึกตกร่องหรืออะไรเลยนะคะ เบาแล้วก็สปะสบายปากมากๆ อีกอย่างหนึ่งคือสี Keen นี้เป็นสีที่แบบส้มที่สวยมาก มันเป็นส้มอิดๆอะซึ่งช่วงนี้มันเป็นเทรนด์อยู่แล้วนะคะว่าซัมเมอร์ตอนนี้มันก็จะเป็นโทนสีส้มๆ แดงๆ สีสันสดใสอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นสีส้มที่สวยมากจริงๆ ออกอิดๆ แดงๆนะคะ ใช้แล้วชอบมาก happy มากนะคะ ตัวนี้เนี่ยเมย์จะชอบไปผสมกับตัว แม็ก Velvet Teddy นะคะ ที่เป็น favorite ของเดือนที่แล้ว ทาด้านในปาก มันก็จะเป็นการเหมือนไล่สี ombre ให้มันดูแบบดูนัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอาตัวนี้มาทำเป็น blush on ได้ด้วยนะคะ ซึ่งไปทริปเชียงรายที่ผ่านมาเมย์ก็ใช้ตัวนี้เป็น blush on และสามารถเกลี่ยได้ ง่ายแล้วไม่แห้งไม่กลังไม่อะไรเลยนะคะใช้แล้วชอบมาก packaging ก็สวยนะก้านมันอาจจะยาวไปนิดนึงตรงนี้อาจจะยาวไปนิดนึงแต่ว่ามันก็ใช้งานได้ค่อนข้างโอเคแล้วก็ happy นะคะโดยรวมแล้วใช้แล้วชอบมากถ้าใครอยากได้จิ้มจุ่มของ Estro นะแนะนำสีนี้สี clean คือสีที่แบบ unique มากสวยมากนะคะต่อมาเป็นในส่วนของแปรงนะคะเดือนนี้เจอแปรงที่ใช้แล้ว happy แล้วใช้แล้วชอบมากสองตัวนะคะตัวแรกก็คือนี่เลย Lolix นะคะตัวนี้เป็น powder brush นะคะสำหรับ Lolix เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ไทยนะคะที่เขามีแปรงแต่งหน้าให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะมีหลายแบบแล้วก็หลายรุ่นรุ่นที่เมย์ชอบก็จะเป็นตัวสีดำแบบนี้นะคะจำชื่อรุ่นไม่ได้แต่ว่านี้เป็นแปรงแป้งนะคะมันเป็นแปรงแป้งที่ขนแปรงนุ่มมากคือนุ่มและแน่นนะหลักๆตัวนี้ที่เมย์จะใช้ก็คือว่าชอบใช้วนกับพวกแป้งผสมรองพื้นแล้วก็แพ็คนะคะบริเวณ ด้านหน้าของใบหน้าแบบนี้นะคะเป็นการแบบล็อกแล้วก็เซตทุกอย่างนะคะปกติแปรงแป้งเนี่ยมันจะใช้ในการเซตแป้งเนี่ยให้มันดูกระจายตัวดูไม่เยอะดูไม่แบบแพ็คจนเกินไปนะคะแต่ตัวนี้มันเรียกว่าเป็นแบบอีกหนึ่ง step ขึ้นมาสำหรับใครที่อยากปัดแป้งและอยากให้มีการปกปิดเพิ่มขึ้นมานิดนึงหรือว่าให้มันแน่นขึ้นมานิดนึงนะคะตัวนี้ขนแปรงมันแน่นแล้วมันสามารถทำได้ happy ใช้แล้วชอบมากมันนุ่มมากมันนุ่มกว่าที่คิดมากตอนแรกคิดว่าน่าจะกระด้างแน่นอนแต่พอใช้จริงๆแล้วแบบมันนุ่มมากและ happy มากจนต้องหยิบมาเป็น favorite อีกอันนึงนะคะที่ฟินอีกเหมือนกันใช้ดีมากก็คือ fan brush นั่นเองนะคะก่อนหน้าที่เมย์จะเริ่มฝึกแต่งหน้าเมย์เคยเห็นแปรงประเภทนี้มันมีมานานแล้วมันไม่ได้แบบใหม่อะไรแต่ว่าเราไม่เคยใช้ไงจนล่าสุดเราไปเห็นยูทูบเบอร์นะคะหลายๆคนใช้แปรงแบบนี้ในการปัดไฮไลท์เลยเอามาลองปัดมั่งปรากฏว่ามันปัดไฮไลท์ได้ดีมากทุกคนมันปัดไฮไลท์ได้ดีมากนะคะอันนี้ที่เมย์ใช้อยู่ก็คือ Super Mom นะคะเป็นตัว Rainbow Collection นะคะซึ่ง มันช่วยให้ไฮไลท์ของเราอะปัดออกมาแล้วมันดู pigment เห็นชัดคือแบบความวิ้งความอะไรมันเห็นชัดแต่ว่ามันไม่ได้แพ็คให้ให้ shimmer หรือว่าไฮไลท์มันดูหนาจนเกินไปนึกออกปะสะท้อนแสงชัดเจนว่าเราลงไฮไลท์แต่ว่ามันไม่ได้เป็นปื้นอะคือมันจะนัวๆ soft ๆแต่เห็นชัดใช้แปรงลักษณะเนี้ยปัดกับไฮไลท์ตัวไหนอะคือสวยหมดจริงๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะลองให้ดูอันนี้เมย์ลองเอาเอา eyeshadow มาใช้ปัดแบบเนี้ยอะผสมกันสามสี เนี่ย happy มากอะรู้สึกแบบไปอยู่ไหนมามันใช้ดีมากนะคะตอนนี้ก็เลยใช้แปรง fan brush อย่างเงี้ยในการปัดไฮไลท์ตลอดเลยนะคะโอเคหมดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอเทม favorite นะคะประจำเดือนมีนาคมในส่วนของ beauty นะคะอย่างที่เราบอกไปทุกทุกทุกคลิปนะคะเราจะต้องมีการมาพูดถึงของกินด้วยนะคะเนื่องจากว่าเป็นอีกหนึ่ง passion ที่เรารู้สึกว่าเราอินมากนะคะกับการกินต่างๆนะคะหนึ่งเมนูที่เจอนะคะแล้วกินแล้วชอบมากนะคะก็คือ Signature Chocolate Cake นะคะของ Starbucks นั่นเองนะคะหลายคนแน่นอนเป็นสาวกไอ้เจ้าแมงดาวอะไรนี้แน่นอนนะคะแต่ว่าอาจจะไม่เคยกินเค้กของเขาซึ่งแบบ Signature Chocolate Cake อร่อยมากทุกคนเมย์ไม่รู้เมย์ไปอยู่ไหนมาเมย์เพิ่งเคยเห็นเมื่อไม่นานมานี้นี่เองแล้วเพิ่งได้กิน มันเป็นแบบเค้กช็อกโกแลตที่แบบตัวเค้กอะมันนุ่มแล้วมันแบบช็อกโกแลตเข้มข้นมากนะคะ หวานแต่ไม่หวานเกินไปและเนื้อลื่นและ smooth แล้วกินแล้วอร่อยมาก คืออยากให้ไปลองกันนะคะ นี่คือทั้งหมดนะคะสำหรับไอเทมที่เมย์ใช้แล้วชอบนะคะ กินแล้วชอบของเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy ถูกใจกันนะคะ ใครอยากดูรีวิวหรือ how to ตัวไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเมย์ได้ด้านล่างเช่นเคยนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกด subscribe นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย